ทุกท่านที่เข้ารับชมในทางช่องครับผม สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็จะ มาซ่อมแอมนะครับ power amp เครื่องขยายเสียงที่ขยายเสียง ในหมู่บ้านนะครับผมจะเป็นขยายเสียงในหมู่บ้านนะครับจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม Music KU-1200B นะครับก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม เครื่องขยายเสียงหมู่บ้านนะครับ อาการก็ ฟิวขาดนะครับผม ฟิวขาดเกิดต้องมีสาเหตุนะครับฟิวขาดในลักษณะที่ไหม้ดำนะครับ เนี่ยผมได้รื้อแล้วครับเพื่อที่จะเป็นการประหยัดเวลานะครับรื้อชุดพักขยายออกมาแล้วนะครับ ก็เนื้อหาก็จะมาทำการวัดทรานซิสเตอร์นะครับ TR ชุดพักขยายไบโพล่านะครับทรานซิสเตอร์ไบโพล่าเนี่ยชุดพักขยายเบอร์ 2SC 5200 นะครับที่อยู่ใน ขนานกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ อธิบายคร่าวๆนะครับ ครับผมมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นเสียงตามสายนะครับเครื่องขยายเสียง power amp ที่ใช้ เสียงตามสายในหมู่บ้านนะครับผมเพื่อเป็นหอกระจายข่าวประมาณนี้นะครับผม เบื้องต้นเลยนะครับเช็คฟิวที่อยู่ด้านในนี้ขาดนะครับจะเป็นฟิว DC นะครับDC main นะครับผม DC ฟิว20ถึง40 แอมป์นะครับเปิดออกมานะครับไอ้ตัวนี้ขาดนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำ ตอนถ้าเราจะซ่อมนะครับผมถ้าเรารู้ว่าฟิวขาดเราก็ต้องไปเช็คจุดอื่นก่อนนะครับแต่ผมจะรวบรัดตัดตอนตอนนี้ฟิวขาดในลักษณะที่ มีรอยไหม้นะครับด้านในนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับ ครับผมเนื้อหาหลักๆเลยนะครับผมถ้าฟิว DC main ขาดนะครับในลักษณะช็อตไหม้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ชุด power ครับผมช็อตนะครับ ผมถอดออกมาแล้วครับชุด power จะอยู่ตรงช่วงกลางๆครับถอดออกมาเพราะว่ามันค่อนข้างจะคับแคบสายก็สั้นเนาะก็ถอดออกมาวัดข้างนอกนะครับผมถ้าวัดข้างในก็คงจะลำบากนะครับก็ยกชุดออกมาเลยนะครับผม ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า เราจะรู้ได้ไงว่าทรานซิสเตอร์ชุดขยายเสียงนะครับชุดกำลังเนี่ยนะครับผม มันขนานกันอยู่หลายตัวเงี้ยเราจะ รู้ได้ไงว่ามันตัวไหนมันเสียนะครับเพราะว่ามันขนานกันเยอะเหลือเกินนะครับก็วิธีก็คือรอยขาออกนะครับผม รอย ขาที่มันติดกับวงจรไม่ให้มันออกไม่ให้มันขนานกันนะครับแต่ว่าเรามันคงจะไม่ไหวนะครับผมนะก็คือถ้าตัวหนึ่งช็อตเนี่ยถ้าเราวัด C กับ E นะครับวัด C กับ E เนี่ยมันต้องช็อตหมดแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการวัด ให้ดูนะครับ ว่าเราจะมีวิธีหาตัวเสียแบบไหนอย่างไรนะครับ ครับผมก็จะทำการวัด นะครับผมโดยที่ไม่ต้องลอยขา นะครับเพราะว่าถ้าเราจะไปลอยขาก็คงจะไม่ไหว เตอร์นะครับ ผมตั้งไปที่ย่าน R คูณ1นะครับเพื่อจะเช็คในวงจรนะครับ เช็คในแผงนี่เพราะเขาขนานกันอยู่แต่เราอยากรู้ว่าตัวไหนมันเสีย ถ้ามันช็อตตัวหนึ่งอ่ะมันเหมือนว่าถ้าเราวัด C กับ E เนาะ C กับ E เนี่ยจะขึ้นหมดนะครับผมให้ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับแต่ผมจะทำวัด แต่ละตัวจะเป็นเบอร์ใช้เบอร์เดียวกันหมดนะครับ 2SC 5200 ทุกตัวเลยขนานกันอยู่นะครับนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนช็อตเนี่ยครับผมโดยที่ไม่ต้องลอยขาเนาะ เดี๋ยวผมทำการวัดดูก่อนนะ C กับ E ก่อน เข็มขึ้นเนาะ เข็มก็จะขึ้น ครับผมขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งก็ลักษณะนี้แหละ แล้วตัวไหนมันเสียตัวนี้เสียสองฝั่งนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราวัดในวงจรเนาะ เพราะมันขนานกันอยู่วัดยังไงก็ไม่รู้เรื่องครับผมถ้าเราไม่ลอยขานะพูดถึงถ้าใครขยันลอยขาก็ขยันก็ลอยขาแต่ทีนี้ ก็ให้เราวิธีของผมก็จะทำการวัดแบบ วัดตามหลักสูตรเลยก็ 2SC 5200 เนี่ยจะเป็นชนิด NPN นะครับ มิเตอร์เข็มนะครับ สีแดงจะปล่อยไฟลบนะครับสีดำจะปล่อยไฟบวกนะครับสีดำจะปล่อยไฟบวกเพราะงั้นแล้วนะครับผมให้เราทำการวัด ประเด็นเจาะตัวเสียเลยว่า ตัวไหนมันเสียจริงเสียปลอมเนาะถ้าเราวัดในวงจรเนี่ยไม่รู้นะครับผม เพราะว่ามันรวมกันอยู่มันขนานกันอยู่เนาะ ครับ มิเตอร์เข็มสีดำจะเป็นไฟบวก NPN นะครับทรานซิสเตอร์ชนิด NPN 2SC 5200 เนี่ย ขา B เขาต้องการ bias เป็นบวกจับเลยนะครับผม จับเลย จับเข็มสีดำ ใส่ที่ขา B แล้วก็จิ้ม เข็มสีแดงใส่ C นะครับผม เข็มจะขึ้นนะครับค่อนข้างบาง เข็มจะขึ้นขา E เข็มก็ขึ้นเนาะอันนี้ปกตินะครับเนี่ยปกติเลย อ้าว C E เข็มขึ้นเนี่ยคือ ดูแล้วเหมือนจะดีนะครับผมจริงๆมันก็ดีแหละครับผมแต่ตัวไหนเราเสียทีนี้นะครับผมเพราะมันเหมือนกันไงครับผมถ้าเราวัดตามหลักสูตรนะ ปกติก็คือว่า ปกติแล้วตัวไหนช็อตทีนี้ ให้เราสลับเข็มนะครับสลับเข็ม ให้เราทำการสลับเข็ม ก็ทีนี้เราจะถ้าเปรียบเหมือนไดโอดเนาะเราก็จะ เมื่อกี้เรา forward bias ตรงเนาะ NPN ขา B ต้องการไฟบวก สีดำปล่อยไฟบวกนะสำหรับมิเตอร์เข็มนะ สีแดงเป็นลบนะครับทีนี้ หลังจากที่เรา bias ตรงแล้วเราจะ bias กลับทีนี้นะครับผมถ้าเปลี่ยนเป็นไดโอดก็จะเป็นreverse นะครับผมให้เอาสีแดงจับที่ขา B นี้เราจะรู้แล้วว่าตัวไหนเป็นตัวเสียเนาะครับผม ก็ให้เราทำการ วัดครับผมวัด ก็เอาสีแดงจับไว้ที่ขา B นะทุกตัวนะแล้วก็จิ้มไป CE นะให้ดูที่เข็มมิเตอร์ผมจะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวเสียจริงโดยที่ไม่ต้องลอยขา ครับผม ครับตัวนี้มันจะขึ้นแปลกๆหน่อยแปลกๆเพราะไงเพราะว่ามันขนานกันอยู่ไง เห็นไหมขึ้นแปลกๆคือมันเหมือนกันให้เราดูว่าตัวไหนมันขึ้นเหมือนกันแล้วก็โอเคไปก่อนนะเราก็สบายใจไปก่อน ตัวไหนมันจะขึ้นแปลกเพื่อนนะตัวนั้นน่ะ นะครับผมเพราะเราวัดตามสูตรแล้วตัวเนี้ย ครับผมเนี่ยเห็นไหม ครับโดยที่ไม่ต้องลอยขาแต่เราจะหาตัวเสียนะ หาตัวเสียตัวนี้มันเสียจริงเสียปลอมเนี่ยครับมันก็เหมือนกันครับผม ลักษณะเหมือนกัน ครับผม ตอนนี้เรากำลังจะหาตัวเสียโดยวัดตามสูตรนะ ถ้าวัด C กับ E เนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่รู้เรื่องเพราะมันอยู่ในวงจรเนาะเพราะมันขนานกันหลายตัวครับผมเนี่ยก็ปกติ ขึ้นเหมือนกันนะครับ อมสูงอมต่ำอมสูงอมต่ำก็เหมือนกันทุกตัว ครับ นี่ไงเห็นไหมเจอแล้วครับตัวนี้เห็นไหม เจอแล้วนะเนี่ยปึ๊บเห็นไหมแตกต่างเพื่อนเลยตัวนี้ อมต่ำเลยนะครับไฟขึ้นเลย ครับผม ตัวนี้อ่ะแตกต่างเพื่อนก็หมายถึงว่าตัวนี้ช็อตนะครับผม โดยที่ไม่ต้องลอยขานะให้วัดตามสูตรนะครับผมตัวนี้ช็อต ตัวนี้ช็อตเราก็ เดี๋ยวนะหาของมา mark ไว้ก่อน ตัวไหนเราเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ ตัวไหนเนาะ เนี่ยครับตัวนี้B กับ C ช็อตนะครับเนี่ยเห็นไหมขึ้นแตกต่างเพื่อนละB กับ C ช็อต เพราะงั้นแล้วตัวนี้ตัวเสียนะครับ ตัวนี้เสีย เพราะตัวอื่นเหมือนกันปกติหมด ตัวนี้ปกติไหม เดี๋ยววัดแป๊บนึง ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวอื่นนะครับ เหมือนกับตัวที่ผ่านมาตัวที่วัดผ่านมาตัวที่ไม่เสียนะครับผมก็ปกติ ตัวที่แปลกเพื่อนก็คือตัวนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้เรารู้เลยว่าที่ผมกากบาทไว้ตรงนี้ รู้เลยว่า ขา B กับขา C นะครับรั่วถึงกันช็อตถึงกันนะครับเฉพาะขา B กับขา C เพราะงั้นตัวนี้ตัวเสียนะครับ เห็นไหมครับผม B กับ C นี่ช็อตสลับเข็มช็อตเลยนะครับผมสลับเข็มยังไงก็ช็อตนะครับเห็นไหมเรารู้แล้วว่าตัวนี้เสีย พวกนี้ รอดหมดนะครับรอดปลอดภัย ถึงนี่แล้วก็นี่ครับผมตัวนี้เสีย ลักษณะแบบนี้จะเป็นวิธีการหาแบบไม่ต้องลอยขานะครับไม่ต้องลอยขาไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเราถอดออก เราก็เปลี่ยนออกแล้วเราก็ให้เราทำการเช็ค R ด้วยนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับผมประเด็นก็คือว่าจะทำตรงเนื้อหาตรงนี้นะครับเพราะมันขนานกันหลายตัวเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งชุดนี้ มันจะเป็นขยายเสียง ตามสายนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ 2SC 5200 เป็นชนิด NPN นะครับ Bipolar NPN นะครับ เนี่ย เรามาดูว่า มันช็อตไหมเนาะครับผมจริงๆมันช็อตสองฝั่งนะแต่ว่าตัวไหนช็อตจริงช็อตปลอมเอาเดี๋ยวนะ ครับผมให้ สังเกตดูที่เข็มมิเตอร์นะครับผม ลองวัด C กับ E ดู เห็นไหมขึ้น ตัวนี้ช็อต C กับ E นะครับผม ซีกนี้จะช็อต C กับ E แต่ถามว่าตัวไหนเรามันช็อต เราจะวัดโดยที่ไม่ต้องลอยขาไม่ต้องลอยขาออกนะไม่ต้องถอด แต่เราจะหาตัวเสียแต่ถามว่าถ้าตัวนึงช็อตหมดนะ ไอ้ซีกเมื่อกี้นะครับฝั่งนั้นอะฝั่งที่อยู่ข้างล่างที่ผมพลิกกลับ ก่อนจะพลิกอะตอนนั้นอะมันช็อตB กับ C นะ แต่ตัวนี้ มันช็อต C กับ E นะใช่ไหมแต่ถ้าเราวัดเนี่ยมันขนานก็อยู่เนี่ยวัดตัวไหนมันก็ช็อตหมดนะ C กับ E เห็นไหม C กับ E ปกติจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งใช่ไหมครับผม แต่นี่มันขึ้น2ครั้งเลยช็อตทุกตัวแต่ถามว่าตัวไหนช็อตทีนี้ถ้าวัดตัวไหนก็จะช็อตหมดไงครับผม แต่ถ้าเราไม่อยากลอยขาเราขี้เกียจลอยขาเงี้ยนะครับผม คือตอนนี้เราวัดเนี่ยช็อตหมดทุกตัวเลยนะแต่จริงผมวัดก่อนหน้านี้แล้วก่อนจะทำคลิปแล้ว เอาเป็นแนวทางครับผม ประหยัดเวลาลงนะครับผมประหยัดเวลาลง โอเคนะครับจริงผมวัดก่อนในเนี้ยวัดลักษณะนี้คือ C กับ E ช็อตหมดแต่ถามว่าตัวไหนช็อตก็ให้เราทำการวัดตามหลักสูตรเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม NPN Bipolar ชนิด NPN นะครับผมตัวนี้ NPN ต้องการ bias เป็นบวกเนาะนะครับผม ดำเป็นบวกแดงเป็นลบตั้งเข็มมิเตอร์ไว้นะครับผม จับดำ ดำนี่เขาจะปล่อยไฟบวกมาเนาะ NPN ต้องการ bias ตรง bias ที่ขา B อ่ะจะต้องเป็นไฟบวกNPN ขา B เป็นบวกเนาะใส่ มิเตอร์เข็มสีดำจับไว้ที่ขา B ทุกตัวนะครับผม วัดขึ้นโอเคแต่ปกตินะครับผม ปกติหมดนะ เนี่ยปกติ นะครับผม ปกตินะครับนี่คือหมายถึงว่า ถ้าเป็นไดโอดก็เรียกว่า bias ตรงนะครับผม forward เนาะครับผม นะครับมันจะเหมือนกัน หมดนะครับผมนี่ปกตินะถ้าเราวัดตามสูตรเนี่ยมันจะปกติเลย ถ้าเราจับ bias ตรงเนี่ย B เป็นบวกเนี่ยเราก็จิ้มเข็มที่ขา B ไว้ขา เข็มมิเตอร์สีดำเนาะปอดบวก ถ้าเรา แดงแตะ C กับ E เนี่ยเข็มมันจะต้องขึ้นนะครับผม ครับผมเข็มจะต้องขึ้นนะโอเคถูกต้องนะครับผม นะครับ จริงๆผมวัดก่อนหน้านี้เลย แต่ผมจะทำให้ดูหมายถึงว่า จะได้สำหรับท่านที่ซ่อมใหม่เนาะจะได้เข้าใจครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับปกตินะครับผม bias BCE นะครับขา B เป็นบวก NPN เนาะก็ปกติทุกตัวเหมือนกันหมด แล้วถามว่าตัวไหนช็อตครับผมโดยที่ไม่ต้องลอยขาสลับเข็มเลยนะครับผม เอาลบมา ถ้าเป็นไดโอดก็เรียกว่า reverse เนาะ bias กลับ ทีนี้เราจะเห็นตัวเสียแล้วตัวนี้มันเสียจริงนะเพราะว่าเราไม่ลอยขาครับผม จับสีแดงสีแดงเป็นลบเนาะเรา bias กลับ ถ้าเป็นไดโอดก็เรียกว่า reverse ประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ จิ้มสีแดง ไว้ที่ขา B นะครับเราจะหาตัวเสียแล้วตอนนี้ครับผม ก็ลักษณะนี้โอเคนะครับผม ปกติครับผมตัวนี้ปกติเลย ตัวนี้ไม่ปกตินะครับผมเพราะงั้นแล้วตัวนี้คือตัวเสียครับเห็นไหม เราจิ้มถ้าตัวมันปกติเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่อยู่ในแผงนะครับขนานกันอยู่นะ ปกติ ยังไงจริงๆแล้วถ้าวัดข้างนอกจะไม่ขึ้นเลยนะครับถ้า bias กลับเนี่ย reverse เนี่ยถ้าวัดถอดออกมาวัดจะไม่ขึ้นเลย ครับผม แต่นี่มันอยู่ในวงจรมันมีพวก resistor พวก R นี่ อยู่ด้วยกันนะครับผมก็เลยต้องวัดแบบนี้แต่ให้เราสังเกตนะตอนนี้มันแปลกเพื่อน ตัวนี้เลยนะครับตัวที่สองเนาะครับผม เห็นไหมตัวที่สองเนี่ย ขึ้นนะครับ นี่คือเสียนะครับปึ๊บกากบาทไว้เลยเนี่ยตัวนี้เสีย ครับผม ส่วนตัวอื่น มันก็จะเป็นเหมือนตัวแรกนะเพราะว่าผมวัดดูเลยแหละก่อนจะทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนี่ยปกติ จริงๆถ้าวัดข้างนอกเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับผมวัดข้างนอกไม่ขึ้นเลยครับเนี่ย ครับ ข้างนอกจะไม่ขึ้นเลยนะครับผมพวกนี้ผมวัดแล้วปกติเหมือนตัวแรกเลยนะแต่ตัวที่แปลกเพื่อนคือตัวนี้นะครับผมในขณะที่เรา reverse หรือว่า bias กลับนะครับผมใช้หลักสูตรเหมือนเราวัดไดโอดเนาะ ปึ๊บเห็นไหมเนี่ย ช็อตนะครับเนี่ยช็อตเลยตัวนี้ช็อตเลย เราไปอัดกลับแล้วตอนนี้เอาลบมาใส่ขา B ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ NPN อ่ะ ตามสูตรก็คือ ขา B ต้องการไฟบวกนะมาไบอัดนะครับผม นี่ถ้าเรากลับทางเรารู้เลยว่าตัวไหนเสียคือตัวนี้เสียครับผมเห็นไหมขึ้นปื๊ดเลย เห็นไหมขึ้นปื๊ดเห็นไหม ทั้งที่ตัวอื่นเขาไม่เป็นอย่างตัวนั้นนะเห็นไหม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผม นำทรานซิสเตอร์ TR นะครับ TR ไบโพล่าชุดขยายกำลังขยายเสียงเนาะครับผมจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับที่อยู่ในนี้นะครับผมอยู่ในแผงวงจรนะครับที่ขนานกันอยู่ทุกตัว ลักษณะนี้ตัวคือตัวผมซื้อมาใหม่นะลักษณะการวัดก็เหมือนเดิมนะครับผมวัดเหมือนกัน แต่ถ้าเราวัดข้างนอกเนี่ย C กับ E จะวัดไม่ขึ้นนะครับ C กับ E จะวัดไม่ขึ้นเลยสลับเข็มก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับถ้าอย่างผมทำการวัดสลับเข็มให้ดูนะ ผมดูที่เข็มมิเตอร์นะ C กับ E จะต้องไม่ขึ้นเลยนะถ้านอกวงจรนะครับ ผมแตะไปที่ C กับ E นะ เห็นไหมครับผมเนี่ยคือถ้าวัดนอกวงจรจะเป็นนี้จะไม่ขึ้นเลยนะครับสลับเข็มนี่ต้องไม่ขึ้นนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับผมเข็มจะนิ่งเลยนะครับผม แล้วทีนี้ก็หลักการเหมือนเดิมครับหลักการคือตัว D นะครับผม ก็ NPN ขา B นะครับขา1ขา2ขา3เนี่ย B C E นะครับผม NPN เนี่ย ไบอัด ต้องการบวกนะครับแต่มิเตอร์เข็มสีดำเขาจะปล่อยไฟบวกนะครับสีแดงจะเป็นลบนะNPN เนี่ยขา B เขาต้องการ ไบอัดเป็นบวกเพราะงั้นแล้วเราเอาบวกใส่แต่ว่าเป็นสีดำนะมิเตอร์เข็มกับดิจิตอล จะต่างกันสลับกันนะครับผม ผมทำการวัดไปที่ จิ้ม ไฟบวกนะครับไฟบวกสีดำน่ะ เข้าที่ขา B นะครับ แดงแตะที่ขา C และ E เข็มจะต้องขึ้นนะครับทั้ง C และ E ครับผม ปึ๊บเห็นไหมเข็มขึ้นครับผม ปึ๊บ ขึ้น ทีนี้พอเรา reverse นะครับหรือ bias กลับนะครับผม ให้เปรียบเป็นเหมือนไดโอดเนาะเปรียบเฉยๆนะครับแต่ ลักษณะการทำงานมันก็คล้ายๆกันนะครับ bias reverse นะครับเอา ไฟลบมาจิ้มที่ขา B นะ เอาไฟลบมา bias ทรานซิสเตอร์จะต้อง วัดเอาสีดำมาแตะ C กับ E จะต้องไม่ขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้เขาจะต้อง กักไว้ไม่ให้กระแสอะไรผ่านนะครับผมถ้าตัว D นะ จะต้องไม่ขึ้นนะครับผมอ้าว C ไม่ขึ้นนะครับ E ไม่ขึ้นนะครับผมนี่คือของดีนะจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ครับ ผมได้ทำการพักวิดีโอไว้นะครับแล้วก็ได้ทำการถอดนะครับเพื่อจะประหยัดเวลานะครับผมซีกนี้ผมถอดออก1ตัวนะตัวที่เราวัดไว้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็จะมีอีก1ตัวนะที่เราวัดกันนะครับผมก็ เพื่อความ หายสงสัยเนาะเราก็จะมาทำการวัดดูตัวที่ถอดออกแต่ละซีกอะนะครับมันที่ผมวัดอะมันเสียซีกละตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวทำการวัดนะครับผม ก็วัดข้างนอกวงจรก็จะวัดตามสูตร เหมือนเดิมครับผม NPN 2SC 5200 นะครับ ไบอัดตรงเข็มดำบวก เข็มดำเป็นไฟบวกเนาะ จิ้มปุ๊บก็ให้ เข็มจะต้องขึ้นนะครับ ให้ดูที่มิเตอร์นะ R คูณ1ครับผมปุ๊บเข็มขึ้น ขา C เข็มขึ้นขา E ขึ้นแปลกๆใช่ไหมครับผม นี่แสดงว่ามีอาการเสียจริงนะครับ ทีนี้ reverse ไบอัดกลับเนาะครับผม สีแดงเป็นไฟลบ แต่ NPN ไม่ต้องการไฟลบนะ NPN ขา B เขาต้องการไฟบวกครับผมแต่เราจะเช็คว่ามันเสียไหมนะครับ ตัวที่ถอดออกมา ครับผมก็ แช่ไว้นะครับ จิ้มแช่ไว้แล้วก็ ไฟบวกจิ้มเข้าที่ขา C เข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับ จะต้องไม่ขึ้นหรือไม่กระดิกแต่เห็นไหมครับ มันขึ้นไงครับผม ก็หมายถึงว่าB กับ C ช็อตครับผม เอาแตะที่ขา E เข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ก็ขึ้นนะครับB กับ E รั่วนะครับ ไม่ช็อตแต่รั่วนะครับ ตัวที่ช็อตก็คือB กับ C นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด B กับ C ให้ดูเนาะ เอาแค่2ขานะ เอา B กับ C นะครับ สลับเข็มแค่ B กับ C เนี่ยนะครับผมนะ ปื๊บก็ให้ เห็นไหมปื๊ดเลย ไฟแดงโล่เลยนะครับผม สลับเข็มนะครับB กับ C ปื๊ดเห็นไหมครับผม B กับ C ช็อตนะครับเนี่ย B กับ C ช็อต แล้วก็ B กับ E ไม่ช็อตแต่รั่วนะครับ เสียจริงนะครับ ตัวนี้ มาดูตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมถอดออกมานะครับผม ตามสูตรเหมือนเดิมครับผมตามสูตรก็ NPN บวกไบอัดที่ขา B นะครับผมทำการจิ้มเข็มแช่ไว้ ลบจิ้มที่ขา C เข็มจะต้องขึ้นปื๊ด เข็มขึ้นนะครับโอเคจิ้มที่ขา E เข็มจะต้องขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไบอัดตรงนะครับ เข็มจะต้องขึ้นถูกต้องนะครับ มาดูไบอัดกลับสิไบอัดกลับเนี่ยเอาลบมาไบอัด ที่ขา B ของ NPN NPN ไม่ต้องการนะไม่ต้องการไฟลบนะ เอาลบมาไบอัดนะครับ คือ reverse นะครับผม จิ้มแช่ไว้นะครับ แดงเป็นลบสำหรับมิเตอร์เข็มนะ จิ้มที่ขา ดำจิ้มที่ขา C เข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับปึ๊บจิ้มก็ให้เข็มขึ้นไฟแดงนะครับผมโอห์ม ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ในประมาณหนึ่งนะครับ ยกขึ้นจิ้มที่ขา E เข็มจะต้องไม่ขึ้น จิ้มปึ๊บก็ให้ เข็มขึ้นครับผมเพราะงั้นแล้วตัวนี้ช็อตนะครับช็อตเพราะไงครับผม น่าจะช็อตทุกขาหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำการเช็คก่อนนะ C กับ E นะครับนวัดนอกวงจรเนี่ยสลับเข็มจะต้องไม่ขึ้นนะปึ๊บ C กับ E ปึ๊บขึ้นนะครับ อ้าวโอห์มค่อนข้างต่ำนะครับ นี่คือเสียแล้วนะจริงๆวัดไม่ขึ้นเลยนะถ้าวัดนอกวงจรนะอย่างที่ผมวัดตัวดีให้ดูเนาะ เห็นไหม สลับเข็มขึ้นนะครับนี่ช็อตนะครับ เอาลองเอา B กับ C สิ B กับ C ปุ๊บเห็นไหมตัวนี้ช็อตทุกขานะไม่รั่วช็อตเลยนะครับเนี่ย ช็อตทุกขาปุ๊บเห็นไหม B กับ C ก็ช็อตนะครับสรุปแล้วคือช็อตทุกขาเลยนะ ช็อตทุกขาตัวนี้ช็อตทุกขาแต่ตัวนี้ ช็อตอยู่ที่ B และ C แต่ รั่วอยู่ที่ B และ E นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ มาดูในวงจรหลังจากที่เราถอดตัวเสียออกเนาะ ตัวนี้เนี่ยเรา จริงๆแล้วเรายกออกมาแล้วนะปลดออกมาจากในตัวเครื่องครับผมปลดออกมาจากตัวเครื่องซึ่งจะไม่มีอุปกรณ์อื่น ร่วมด้วยนะครับผมจะไม่มี C จะไม่มี พวก IC อะไรที่ร่วมคือเราถอดยกมาแล้ว เนี่ยถ้าเราวัด เราเช็ค CE จะต้องไม่ขึ้นเลยนะครับผม เหมือนกับเราถอดออกมาเช็คเลยนะเพราะเราปลดตัวเสียแล้วทุกอย่างเหมือนกับเราวัดข้างนอกเลยทีนี้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นผลรวมเนาะพวก resistor พวกนี้ตัว R resistor พวกนี้ มันขนานกันทุกตัวเพราะงั้นแล้วผลรวมมันก็คงที่เพราะงั้นแล้วถ้าเราวัด นอกวงจรผมถือว่ามันนอกวงจรนะนอกจากตัวเครื่องแล้วเพราะว่าไม่มี IC ไม่มี regulate พวก drop แรงไฟอะไร ไม่มีขดลวดหม้อแปลงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือปกตินะผลรวมปกติทีนี้ โทษทีครับมิเตอร์ร่วง ทีนี้เราจะมาวัด C กับ E นะครับผมจะต้องไม่ขึ้นเลยนะครับผม C กับ E จะต้องไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เปรียบเสมือนกับวัดนอกวงจรนะเพราะว่าถอดตัวเสียออกแล้วเพราะว่าไม่ได้อยู่ในตัวเครื่องไม่ได้มี IC regulate ไม่ได้มี C capacitor อะไรมาร่วมด้วยเนาะเหมือนกับเราวัดข้างนอกเลยแหละ ทีนี้วัด C กับ E เนี่ยมันคือเข็มจะต้องไม่ขึ้นเลยนะครับผมทุกตัวนะ ให้เราคิดว่าเหมือนกับวัด เอาถอดออกมาวัดนอกวงจรเลยเพราะเราถอดตัวที่มันช็อตออกแล้ว เข็มจะต้องไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าวัดในวงจรถ้าอย่างตัวนี้ต่อพ่วงเข้าไปในวงจรในตัวเครื่องแล้วเนี่ยเข็มจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งที่ย่าน R คูณหนึ่ง ถือว่าปกตินะครับแต่ทีนี้พอเรายกชุดออกมาถอดตัวเสียตัวช็อตออกแล้ว เข็มจะต้องไม่ขึ้นเลยอย่างเป็นต้นว่าผมวัดเนาะปึ๊บ CE สลับเข็มนะ เอาตัวนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ C กับ E จะต้องไม่ขึ้นเลยนะปึ๊บเห็นไหมไม่ขึ้นนะครับผมจิ้มเข้าไป C กับ E เข็มไม่ขึ้นปึ๊บ ย่าน R คูณหนึ่งเนี่ยปกตินะครับผมสลับเข็มจะต้องไม่ขึ้นนะปึ๊บเห็นไหมนิ่งเงียบกริบวัดตัวไหนก็จะไม่ขึ้นนะวัดตัวไหนดีล่ะจะได้ไม่บังมิเตอร์เอาตัวนี้เนาะ จริงๆผมเช็คก็แหละเพราะว่าเพื่อจะให้เวลามันสั้นลงครับผมก็นี่แหละครับผมนี่เห็นไหม เอา C กับ E ในวงในตัวนี้น่ะแต่ว่าอยู่นอกวงจรนะเพราะว่าเราถอดออกจากตัวเครื่องไม่มี capacitor ไม่มี IC regulate ที่อยู่ในมารวมด้วยนะครับผม ก็เปรียบเสมือนที่ว่าเราวัดนอกวงจรเลยนะครับก็จะประมาณนี้ เห็นไหมนะครับสลับเข็มสิ C กับ E ปึ๊บปกติครับเข็มไม่ขึ้นโอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมสลับอีกฝั่งนึงให้ดูนะ ปึ๊บ สลับมาเป็นฝั่งนี้เนาะก็ต้องเหมือนกันนะเพราะเราถอดตัวช็อตออกแล้ว C กับ E ต้องวัดไม่ขึ้นเลยเปรียบเสมือนวัดนอกวงจรเพราะเราถอดออกจากตัวเครื่องไอ้ที่ขนานกันอยู่นี่ก็มีแค่ resistor นะครับ แล้วก็ เจ้า power ชุดขยาย TR Bipolar 2C 5200 นะครับ วัด C กับ E เลยครับผมจะต้องไม่ขึ้นเลยนะ ผมให้ดูที่เข็มมิเตอร์นะปึ๊บผมจิ้มเข้าไปเห็นไหมนิ่งนะครับเหมือนกับวัดนอกวงจร ปึ๊บสลับเข็ม ปึ๊บนิ่งเลยเข็มไม่กระดิกครับผมคือดีแล้วครับตอนนี้เพราะตัวเสียเราตัวช็อตเราถอดออกอ่ะผมจะสุ่มวัด จริงๆผมวัดแล้วแหละนะครับผมพักไปดูว่าผมก็ทำการเช็คแล้วเห็นไหม เห็นไหมปึ๊บเดี๋ยวนะโทษทีหลุดปึ๊บก็ให้เข็มไม่กระดิกนะ สลับ ครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลักการก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับผม ครับผมขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ารับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่ก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ฝากท่านผู้รับชมใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือดังแต่เหนือจดใต้